เอาละครับ ผู้บ่าวสาวแต่งตัวเสร็จแล้ว ผู้บ่าวสาวพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้ว ขอเชิญคู่บ่าวสาวขึ้นสู่เวทีครับปรบมือดังๆต้อนรับบ่าวสาวครับ มาแล้วครับเหมือนเจ้าหญิงเจ้าชายในนิทานเลยโอ้โห สุดหล่อสุดสวยเอาปรบมืออีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้คู่บ่าวสาวก็เดินมาถึง ซุ้มกลีบกุหลาบนะครับอ่าเชิญครับ เดินให้หมดเลย อ่าบ่าวสาว เก้าครั้ง เก้าครั้งที่ขึ้นไปอีกคนหนึ่งเก้าครั้ง อ่าช่างภาพลงมาข้างล่างครับ บ่าวสาวหันมาเดี๋ยวเพิ่งขึ้น มองไปข้างหลัง ยิ้ม นี่ ขาขึ้นเลยครับ หมุนตัวมาครับ มาแล้วอ้าวหญิงซ้ายชายขวา เดินมาข้างหน้าหน่อยครับมาแล้วครับพระเอกนางเอกของงานสุดหล่อสุดสวยขอเสียงปรบมือให้บ่าวสาวครับ ทั้งหล่อทั้งสวย อ่า ตอนนี้ น้องบ่าวสาวครับ น้องโอน้องฝ้าย ขอถามความรู้สึกหน่อย ตอนนี้เราได้เป็นสามีภรรยาถูกต้องตามประเพณีแล้วนะครับตอนนี้เป็นช่วงเลี้ยงฉลองไปเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะครับงานในภาคเช้ารู้สึกอย่างไรครับ
ก็สำหรับผมนะครับก็รู้สึกอบอุ่นนะครับ ก็ ญาติมานะครับแล้วก็ งานความเกียรติตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เย็นพระนะครับ ก็ ก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็มีความ
อ่าครับอ่ะ น้องฝ้ายครับรู้สึกไงครับ ครับ อบอุ่น ญาติญาติมาร่วมงานมาให้มาให้กำลังใจ อ่าครับผมชวนน้องพูดคุยน้องเขาจะได้หายตื่นเต้น ตอนนี้ผู้บ่าวสาวขอมอบภาพประทับใจให้ช่างภาพสักภาพหนึ่งอ่ะ ตอนนี้ขอช่อบุเก้อยู่ที่เจ้าบ่าวก่อน ขอคุกเข่ามอบช่อบุเก้อีกครั้งหนึ่ง นี่มองกล้องหนึ่งลูกมองกลางหนึ่งลูก เจ้าสาวโน้มหน้าลงไปครับเจ้าบ่าวยืดคอออกมา อ่าขอบคุณครับขอหน้าตรงอีกหนึ่งภาพดอกไม้เป็นของน้องฝ้ายแล้ว อ่าเดี๋ยวน้องฝ้ายจะส่งต่อ ความโชคดีที่ได้ถือ